ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดียามแลงครับ <coughs> สุภาพฟาร์มครับ เพิ่งเห็นแดดครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ที่หาโมง นี่ลมจังน้อยคือสิมาอีกรอบเดี๋ยวก็บ่ต้องฟ้าแจ้งแล้ววะ น้ำยังเต็มอยู่เฉยครับ ก็สิเปิดราคางัวแม่ลูกครับ อดบ่ได้ครับพี่น้องว่าสิเลี้ยงละ เห็นมันโหมันเคียงดีแม่มันก็ขึ้นแล้วเด้อครับน้ำเมียกใสๆออกแล้วครับ ผมว่าเดี๋ยวของนอกมาใส่อยู่ออกฟอร์ดมาใส่อยู่ ลูกตัวที่สองครับพี่น้องเด้อ ความสูงร้อยห้าสิบบวกลบลูกนี่ก็ได้ร้อยสามสิบบวกลบดอกใหญ่หกเดือนครับแข้งขาใหญ่ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ หนังหนาปึ๊กครับพี่น้องเด้อ นี่ซื้อไปไว้ครับนี่ มันตีโตได้แล้วครับนี่มันแยกก็ได้ผมก็อยากแยกก็โทรมาอยู่ดอกครับ มันบ่ได้จังหวะกันผมก็เลยบ่แยกกันหรอกทั้งคัน แยกไปแล้วก็สิห้องทั้งเหลือตนว่าสิบ่ขายละว่าสิเก็บ เห็นมันโหดีครับอยู่เลี้ยงอยู่น้ำลายมือย่างน้ำคนต่อยๆเลยครับ รับประกันแข้งขาให้ภายนอกภายในสิบห้ามือ อกหางใหญ่หางลามหลากดินเลยครับพี่น้องถ่ายบานเด้อครับว่ามันถ่ายเริ่มแบบเด้อครับ ถ่ายเต็มมั่วแม่นี่ครับพี่น้องเบิ่งเลย ปวด โอ้ยสุดยอดครับหูเคียงครับ อย่าไปไว้พี่น้อง ลูกนี่ได้เครื่องดำเครื่องโบดเด้อครับ หูดำจิ้มดำกับหนังอยู่โปดมือลึกดำแต้มลางย้อนโอนโตนครับ แม่ได้เครื่องอม เครื่องดำแดงครับ งามครับพี่น้องบามัน ของแท้เลยบามันไทยใหญ่ครับขึ้นดอกเจ้าโก้ครับพี่น้อง ปากใหญ่ๆครับกินเสียงกับครับ มันเป็นหญ้าน้ำ ฝนตกใส่นี่ ครับเขาเจ้า สิงดป่ะเพราะว่าพายุนี่สิงดอยู่ดอก ครับ ออกไปหางว่าวัดเหมืองก็กลับมานะครับบ่ได้ หาหลอน้ำบานก็ได้หาหลอน้ำโมก็ว่าบ่มี ครับหาบ่ได้น้ำบานก็ บ่ได้ครับหาบ่ได้ว่าบ่มีว่าสิขายตัวนี้ ครับก็เลยว่าโอ้ อดบ่ได้อะพี่น้องเอา ซื้อมาขายไปครับเบิ่งเลยครับนี่ทางนี้อย่างนั้นนะเบิ่งกับช่วงล่างบือเรื่องน้ำแต้มล่างยอดโอนต้นครับพี่น้อง หนังหนาตาใหญ่ครับพี่น้องเด้อ โอ้ยเอาไปไว้ครับพี่น้อง สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ครับพี่น้อง ตีตัวก็ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทเนึงกันไปเป็นครูครับเบิ่งหัวหน่อยเนาะโอ้หัวใหญ่เนาะบ่แม่นหัวหน่อยเนาะ บ่แม่นลูกเดือนสองเดือนเนาะมีลูกห้าหกเจ็ดเดือนแล้วก็ขายลูกก็ได้หมื่นกว่าบาทแล้วเนี่ย ครับถือว่าคุ้มแล้วนี่ครับ มันแยกตัวใดตัวหนึ่งออกก็ได้ทุนมาแล้วนี่ครับพี่น้อง แม่ทับเข้าไปอีก อ้วนซ้ำม่วงแดงนี่ถ้าขายแล้วแม่มันก็ได้ตัวสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นครับพี่น้อง ถือว่าสุดคุ้มอ่ะ นี่คือขายออกหมุนเวียนเปลี่ยนไปแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงซื้อครับ ผมบ่มีงัวสิขาย ครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเอาด่วนๆเลยครับบ่ได้โทรก่อนได้ก่อนครับเน้นโทรได้ครับ ครับ นั่นแหละ ผมก็มันสมน้ำสมเนื้อครับบ่แม่นงัวน้อยครับ เบิ่งเลยครับ ผมอยู่บ่นั่น บ่ขายได้อยู่บ้านมีแต่ไปก็ไปครับเดี๋ยวก็ไปหันไปนี่ มื้อนี้ก็ไป ยาโสกำก็กลับขึ้นมานี่ ไปหันไปนี่อยู่ ครับบ่ใครได้อยู่หรอก หาเลาะหาเบิ่งว่าหาเบิ่ง น้ำหมู่น้ำพวก บ่ใครได้อยู่พี่น้อง บอกจั่งซั้นละ บ่ได้หยังดอก ไปหาน้ำบ้านก็บ่คือ นี่จอยๆคนยังหยองสิเดี๋ยวมาหยังครับ ห้องหาหกหมื่นผมบ่ได้สิซื้อได้ครับ มันบ่ได้ไกลของห้องแม่นติครับ คือว่าล่ะชาวบ้านเขาเจ้าก็พอจักราคาก็คือจะขายคืออยากขายราคาเก่าที่เคยซื้อมา ข้อยซื้อมาตั้งห้าหกหมื่นพุ่นข้อยสิเอาทุนคืนมันก็บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ มันคนละช่วงจังหวะครับพี่น้อง นั่นล่ะ เลยซื้อบ่ได้ เบิ่งจังหวะ อ่ะ ว่าสุดคุ้มครับเลี้ยงง่ายกินง่ายงัวหูงัวเชียงจับได้ไปได้ดึงดังไว้ใช้ก็ได้ครับ นั่นล่ะ ขาเป็นมัดเป็นมัดเลยลูกก็ได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน ภาคอีสานก็ส่งให้ได้ครับว่าถ้า มีค่าน้ำมันครับคุยกันครับ สมน้ำสมเนื้อครับ